หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 34 ญาติสันนิบาต พระกาลุทายีได้กราบทูลให้พระเจ้าสุทโธทนะ พระมเหสี และพระนางยโสธราทรงทราบข่าวการเสด็จนิวัตของพระผู้มีพระภาคเจ้า จากนั้น พระกาลุทายีก็ถือเพียงบาตรใบหนึ่ง ออกเดินทางโดยลำพัง เพื่อเฝ้าพระบรมศาสดา ในระหว่างทางที่พระองค์ทรงพระดำเนินสู่กรุงกบิลพัส พระกาลุทายีเดินด้วยจังหวะก้าวอันสงบ แช่มช้า ตามวิสัยของพระสมณะ ท่านเดินทางยามกลางวัน หยุดพักยามค่ำคืน จะหยุดแวะเพียงชั่วระยะสั้นๆ ในหมู่บ้านเล็กๆตามทางเพื่อบิณฑบาต ไม่ว่าเดินทางผ่านที่ใด ท่านจะประกาศว่าเจ้าชายสิทธัตถะทรงตรัสรู้แล้ว และกำลังเสด็จนิวัตสู่พระนคร หลังจากเดินทางออกจากกรุงกบิลพัสได้9 วัน พระกาลุทายีจึงได้พบกับพระพุทธองค์ พร้อมด้วยพระภิกษุสาวกจำนวน300 รูป ส่วนพระโมคคัลลานะ พระโกณฑัญญะ และพระกัสสปะ สามพี่น้อง ยังคงพำนักอยู่กับพระภิกษุที่เหลืออยู่ณเวฬุวนาราม พระกาลุทายีกราบทูลถวายคำแนะนำให้พระพุทธเจ้า และพระภิกษุสาวก พักแรมคืนที่นิโครธวนา ซึ่งอยู่ทางใต้ของกรุงกบิลพัส ระยะทางราวเกือบ5 กิโลเมตร เช้ารุ่งขึ้นจึงออกบิณฑบาตในพระนคร ภาพของพระภิกษุ300 รูป ครองผ้ากาสาวพัสสีเหลือง อุ้มบาตรเดินภิกขาจารอย่างสงบสำรวม สร้างความประทับใจให้แก่ชาวพระนครยิ่งนัก มิช้านานข่าวการเสด็จเยือนของพระพุทธองค์และเหล่าภิกษุสาวก ก็แพร่เข้าไปถึงพระราชวัง พระเจ้าสุทโธทนะทรงรับสั่งให้เตรียมพระราชรถในทันที เพื่อเสด็จออกไปพบพระโอรสของพระองค์ พระนางมหาประชาบดีและพระนางยโสธราทรงรอคอยอยู่ในพระราชวัง ด้วยความกระวนกระวายพระทัย เมื่อพระราชรถเคลื่อนเข้าสู่อาณาเขตด้านตะวันออกของพระนคร พระเจ้าสุทโธทนะและเหล่าผู้โดยเสด็จก็พบกับเหล่าภิกษุ สารถีเป็นคนแรกผู้จำเจ้าชายสิทธัตถะได้ ใต้ฝ่าพระบาท นั่นเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินนำหน้าหมู่สงฆ์ พระอุตราสงฆ์ของพระองค์ ยาวกว่าของพระสาวกเล็กน้อย ด้วยความประหลาดพระทัย พระราชาทรงจำได้ว่า ภิกษุในชุดจีวรสีเหลืองนั้น คือพระราชโอรสของพระองค์เอง พระพุทธเจ้าทรงเปล่งรัศมีอันทรงพระกฤษดานุภาพ พระวรกาย ล้อมรอบด้วยประภารังสี พระองค์ทรงประทับยืน ประคองบาตรอยู่หน้ากระท่อมอันซอมซ่อ ด้วยพระอาการอันสงบสำรวม ดูราวกับว่าการบิณฑบาตในครั้งนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพระองค์ พระราชาทอดพระเนตรเห็นหญิงในชุดผ้าคีริ้ว ออกมาจากกระท่อม ใส่มันหัวเล็กๆลงในบาตรของพระราชโอรส พระพุทธองค์ทรงน้อมพระวรกายรับภิกขาของหญิงผู้นั้นด้วยความเคารพ จากนั้นจึงเสด็จไปยังบ้านหลังถัดไป พระราชรถของพระราชายังอยู่ห่างจากที่พระพุทธองค์ประทับยืนอยู่ พระราชาทรงมีพระบัญชาให้นายสารถีหยุดรถ พระองค์เสด็จลงจากพระราชรถ ทรงพระราชดำเนินไปยังพระราชโอรส นั่นแหละ พระพุทธองค์จึงทรงทอดพระเนตรเห็นพระราชบิดาเสด็จมา ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินเข้าหากัน ฝีเท้าของพระราชาเร่งร้อน พระพุทธองค์เสด็จด้วยฝีก้าวอันสงบเบาสบาย สิทธัตถะ เสด็จพ่อ พระนาคสมาละเข้ามารับบาตรจากพระบรมครูของท่าน ช่วยให้พระพุทธองค์ทรงสามารถจับพระหัตถ์ของพระราชบิดา ด้วยพระหัตถ์ทั้งสองของพระองค์ พระอสุชนรินไหลอาบพระปรางอันเหี่ยวย่นของพระราชา พระพุทธองค์ทรงพิศมองพระราชบิดา ด้วยสายพระเนตรอันเปี่ยมด้วยความรักอันอบอุ่น พระราชาทรงเข้าพระทัยแล้วว่า พระสิทธัตถะมิใช่มกุฎราชกุมารอีกต่อไป หากทรงเป็นพระบรมศาสดา อันเป็นที่เคารพสักการะของปวงชน พระราชาทรงมีพระประสงค์จะสวมกอดพระราชโอรส แต่ก็ทรงเห็นว่าไม่เป็นการเหมาะควร พระองค์จึงทรงประนมพระหัตถ์ขึ้น ถวายอภิวาทพระราชโอรส ในลักษณะการที่พระราชาทรงพึงกระทำต่อพระบรมครูชั้นสูง พระพุทธองค์ทรงหันไปตรัสแก่พระสารีบุตร ซึ่งอยู่ใกล้พระองค์ว่า ภิกษุทั้งหลาย เสร็จกิจบิณฑบาตแล้ว ท่านจงนำหมู่สงฆ์กลับไปยังนิโครธารามเถิด พระนาคสมาละจะติดตามตถาคตไปยังพระราชวัง เราจะฉันภัตตาหารที่นั่น และจะกลับมายังหมู่สงฆ์ในเวลาบ่าย พระสารีบุตรถวายอภิวาท แล้วนำหมู่สงฆ์กลับสู่นิโครธาราม พระราชาทรงจับจ้องพระพุทธเจ้าอยู่นาน ก่อนที่จะทูลขึ้นว่า หม่อมฉันคิดว่าพระองค์ควรเสด็จไปพระราชวัง เพื่อเยี่ยมเยือนพระประยุรญาติของพระองค์ก่อน ใครเล่าจะนึกว่า พระองค์กลับมาเที่ยวภิกขาจารในพระนครเช่นนี้ ไฉนพระองค์จึงไม่เสด็จไปเสวยพระกยาหารในเวียงวัง พระพุทธองค์ทรงแย้มพระสวน เสด็จพ่อ ตถาคตไม่ได้อยู่แต่ลำพังผู้เดียว ตถาคตต้องเที่ยวจาริกไป พร้อมด้วยคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ตถาคตก็เป็นภิกษุสงฆ์ผู้หนึ่ง เช่นเดียวกับภิกษุทั้งหลาย จึงต้องยังชีพด้วยการบิณฑบาตเช่นกัน แต่พระองค์จะต้องขออาหารจากพวกคนจัณฑาลยากไร้เช่นนี้ด้วยหรือ ไม่มีผู้ใดในศากยตระกูลที่เคยประพฤติเช่นนี้มาก่อน พระพุทธองค์ทรงแย้มพระสวนอีกเช่นเคย จริงอยู่ ไม่เคยมีศากยะคนใด เคยประพฤติเช่นนี้มาก่อน แต่เหล่าภิกษุทั้งหลายย่อมต้องประพฤติเช่นนี้ เสด็จพ่อ การภิกขาจารเป็นการปฏิบัติธรรม ซึ่งจะช่วยให้ภิกษุกล่อมเกลาความอ่อนน้อมถ่อมตน และเห็นว่าชนชั้นทั้งปวงเท่าเทียมกัน เมื่อตถาคตรับมันหัวเล็กๆ จากครอบครัวคนจน ย่อมไม่แตกต่างไปจากการที่ตถาคต รับกระยาหารอันวิจิตรประณีตจากพระราชา ภิกษุย่อมข้ามพ้นกำแพงซึ่งแบ่งแยกระหว่างคนรวยกับคนจน บนมรรควิถีของตถาคต ทุกคนย่อมเสมอเหมือนกันหมด ทุกคนไม่ว่าเขาจะยากจนเพียงใด ย่อมสามารถหลุดพ้นและตรัสรู้ได้ การภิกขาจารมิได้ทำให้เกียรติศักดิ์ของตถาคตเสื่อมถอยลงเลย แต่เป็นการช่วยให้สามารถเข้าใจในเกียรติศักดิ์ศรีของชนทั้งปวง พระเจ้าสุทโธทนะทรงสดับฟังด้วยพระอาการอ้าพระโอษฐ์ค้างเล็กน้อย คำพยากรณ์ของบรรดาโหราจารย์ผู้เฒ่าเป็นจริงแล้ว พระสิทธัตถะได้กลายเป็นพระบรมศาสดา ซึ่งพระการุณยธรรมของพระองค์จะส่องสว่างไปทั่วพิภพ พระพุทธองค์ทรงจูงพระหัตถ์ของพระราชา เสด็จกลับพระราชวังด้วยกัน พระนาคสมาละติดตามทั้งสองพระองค์ไปด้วย ผู้รักษาพระราชฐาน ครั้นเห็นพระภิกษุก็จำได้ จึงรีบไปกราบทูลพระนางมหาประชาบดีโคตมี พระนางยโสธรา พระนางสุนทรีนันทา และพระกุมารราหุล เพื่อไปทอดพระเนตรพระราชากับพระพุทธเจ้าจากพระเฉลียง และทรงเห็นพระราชาแสดงพระอาการนอบน้อมต่อพระพุทธองค์ เมื่อพระราชาและพระพุทธเจ้าเสด็จมาใกล้พระราชวัง พระนางยโสธราทรงหันไปหาพระโอรสราหุล พระนางทรงชี้ไปยังพระพุทธองค์ รับสั่งว่า ลูกรัก เจ้าเห็นพระภิกษุที่จูงพระหัตถ์เสด็จปู่เข้ามาที่ประตูวังหรือไม่ พระราหุลกุมารทรงพยักพระพักตร์ พระภิกษุรูปนั้นคือพระบิดาของลูก วิ่งลงไปสิ ไปสวัสดีพระบิดา พระองค์มีมรดกอันพิเศษยิ่งที่จะมอบให้แก่ลูก ทูลขอจากเสด็จพ่อสิ พระราหุลกุมารทรงวิ่งลงมาข้างล่าง ปราดเดียวพระกุมารก็ลงมาถึงสนามหญ้าหน้าพระราชวัง แล้วทรงวิ่งไปหาพระบิดา พระบรมศาสดาทรงทราบในทันทีว่า พระกุมารน้อยที่กำลังมาหาพระองค์นั้นคือราหุล พระองค์ทรงกางพระพาหาออกโอบกอดพระโอรส แม้จะหอบจนแทบหายใจไม่ออก พระกุมารน้อยยังทรงทูลละล่ำละลักขึ้นว่า พระเป็นเจ้าที่เคารพ เสด็จแม่บอกหม่อมฉันให้ทูลขอมรดกอันพิเศษจากพระองค์ มันคืออะไรฮะ เอามาให้หม่อมฉันดูหน่อยสิ พระพุทธองค์ทรงลูบพระปรางของพระโอรสน้อย แล้วแย้มพระสวน ลูกต้องการรู้เรื่องมรดกของลูกใช่ไหม พ่อจะมอบให้ลูกในเวลาที่เหมาะสม พระบรมศาสดาทรงกระชับพระหัตถ์ของพระกุมารไว้ในอุ้งพระหัตถ์ของพระองค์ ในขณะที่ยังทรงกุมพระหัตถ์ของพระราชบิดาอยู่ด้วย ทั้งสามพระองค์เสด็จเข้ามาในพระราชฐานพร้อมๆกัน